สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดกระสอบงานใสนะคะ ป้าย FJ รหัส
87
87 นะคะ งานรวมกระโปรงนะคะ สีสันจะออกเป็นประมาณไหนเปิดมาตัวแรกก็แบบว่าโอ้โห ส้มหยุดเลยนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่างานจะออกเป็นประมาณไหนนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมกระโปรงนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารวมกระโปรงนะคะ คละมาเลยนะคะ รวมผ้ามาเลยแล้วก็คละมาทั้งสไตล์ด้วยตัวสั้นตัวยาวนะคะ ใส่แบบลำโลงก็ได้นะคะ ใส่แบบสุภาพก็ดีนะคะ ใส่ทำงานออกงานได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ ผ้าค่อนข้างสะอาดมากเลยนะคะ ลูกค้าลองดูจากชั้นผ้าก่อนนะ เดี๋ยวเปิดชั้นผ้าข้างล่างให้ดูหน่อยจ้า นี่ดูความสะอาดของชั้นผ้ากันก่อนนะคะ คุณลูกค้าขานะ ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้นะ สีเรียบสีพื้นนะคะ งานแฟชั่นนะ งานใส่เรียนใส่ทำงานนะคะ ใส่ออกงานได้หมดเลยนะคะ ปนมาเลยนะคะ ตัวสั้นตัวยาวนะ ยาวประมาณหน้าแข้งนะคะ ยาวเลยเข่าแล้วก็เหนือเข่าขึ้นมาก็มีนะคะ งานรวมผ้านะ ผ้ากำมะหยี่ผ้าคอตตอนผ้าโพลีผ้ายืดนะคะ ผ้ายีนนะคะ ผ้าวูนะ งานตัวนี้จะ mix กันมาหมดเลยนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการความหลากหลายนะจ๊ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงมาก
ต้องการความหลากหลายแล้วก็ราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวราคากับรายละเอียดจำนวนตัวโดยประมาณการนะคะ แอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คละไซส์ปนแบรนด์นะคะ แบบคละทรง งานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ แพ็คมาจากโรงงานเลยผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว1รอบนะคะ นี่เท่าที่โชว์ไปนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าใส่ทำงานก็ได้ สีเรียบสีพื้นนะ เทาครีมกลมนะคะ สีอิฐนะคะ นี่แล้วก็มีสีแดงด้วยสีสันสดใสนะ
สุภาพผู้ดีหน่อย
ส่วนใหญ่จะแบบ
สุภาพผู้ดี
ยาวเลยเข่าลงมา
ส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบว่า สุภาพยาวเลยเข่านะคะ แล้วก็จะเป็นงานปนวินเทจด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาสั่งซื้อและสอบถามสินค้าได้เลยนะคะสำหรับ
ลิ้นพันนิดหน่อย
เป็นลิ้นพันมันสวยอะค่ะ มันสวยจนลิ้นพันเลยอะค่ะ
สวยมาก
สำหรับงาน FJ รหัส
87
87 นะคะ
แอดมินพันทุกคลิป
FJ รหัส 87 นะคะ งานรวมกระโปรงตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ คุณลูกค้าที่รักขา น้ำหนัก 100 กิโลนะจ๊ะนี่งานผ้าพิมพ์ลายก็มา สีเรียบก็มานะคะตัว
ตัวนี้ยาวมาก
นี่อันนี้ลูกไม้เลย
ยาว อันนี้ลูกไม้แบบว่าผู้ดีนะ
สวยมาก
ใสๆนิดนึงนะคะ
เป็นสั้น
เดี๋ยวโชว์สภาพงานให้ดูนะคะ
เป็นดุกดิก ติ๊กตอก นี่อันนี้งานปักมีซับใน
ตัวนี้นะคะ ขึ้นห้างลงตลาดเหมือนเดิมได้หมดนะคะขึ้นห้างลงตลาดเหมือนเดิมได้หมดตัวนี้เป็นงานปักนะคุณลูกค้าจ๋าสีเทาเนี่ยเวลาออกกล้องเนี่ยมันสีดำเวลาออกกล้องมันจะดูเป็นเทาๆนิดนึงแต่ว่าของจริงอ่ะ
ดำสนิท
ผ้ามันจะสะอาดแล้วก็เข้มกว่าในรูปนะสีดำเหมือนถ่านเลยนะคะลูกค้านะตัวนี้ใครสนใจนะคะสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะเรามีทีมงานแอดมินนะคะยินดีให้บริการนะคะคุณลูกค้า คาไซส์ปนแบรนด์มานะคะคาไซส์ปนแบรนด์มานะคะสวยตะลึงจึ้งมากแม่ตัวนี้นะ
เป็นแบบยาวหลายแนวเลยนะ
มีทั้งเอวยืดแล้วก็เอวซิปแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นงานรวมนะคะตัวนี้มีทั้งเอวยืดนะคะงานสม็อกนะงานซิปงานตะของานกระดุมนะคะ
อ่า
ซิปส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น
อันนี้ดีออ
เราไม่ได้มองแบรนด์
ซิปซ่อนนะคะ
ดีออ
ซิปส่วนใหญ่จะเป็นซิปซ่อนนะแหมมัวแต่
แบรนด์ดัง
ตะลึงกับความสวยของเนื้อผ้านะไม่ได้ดูแบรนด์ให้เลยนะคะแอดมินนี่ตัวนี้นะคะ Christian Dior นะคะ Christian Dior นะ
ตาเหลือบไป เห็นพอดี
นี่
สวยมาก
งานก็จะแบบว่าปังๆประมาณนี้นะคะคุณลูกค้านะงานก็จะปังๆประมาณนี้นะคะ
ตา เหลือบไปเห็น
น่ารักมาก
เหมาะกับคุณลูกค้าที่ทุนน้อยนะคะอยากลองเปิดงานเนาะเพราะว่าตัวนี้นะคะราคาไม่แรงเลยราคากับรายละเอียดนะคะเดี๋ยวแอดมินแจ้งด้านบนคลิปนะคะใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจนะคะแล้วก็ทาง LINE แอดนะคะที่ @sabuyorder นะคะสบายออเดอร์หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์
จ้ะ
02-102-6758 และเบอร์มือถือเบอร์อะไรจ๊ะ 083-252-6355 นะคะช่วงนี้แอดมินรับยอดเยอะนิดนึงเนอะก็อาจจะแบบว่ามีเบอร์มึนๆกันไปบ้างนะถามอะไรก็จะไม่ค่อยตอบนิดนึงนะคะ
เอา
เดี๋ยวมาดูงานกันต่ออุ้ยตัวนี้ลายทหารมีความแบบว่าผ่าด้านข้างนะคะตัวนี้รวมกระโปรงมานะเป็นงานรวมกระโปรงแต่ส่วนใหญ่ที่ดูนะคะเท่าที่เปิดรีวิวนะคะลูกค้าอาจจะเป็นตัวยาวประมาณแข้งนะประมาณหน้าแข้ง
แซ่บอ่ะตัวนี้ นี้สวยมาก กระดุมหน้านะคะแล้วก็ มีอะไหล่มาให้ด้วยอะไหล่ยังอยู่งานแบรนด์นะคะ
นี่ตัวนี้ยังอะไหล่พร้อมอยู่เลยนะคะตัวนี้งานเกรด A นะคะค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะคะในส่วนของตำหนินะคะอาจจะมีเปื้อนดำมาบ้างนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานมือสองนะคะแต่บอกเลยว่าเท่าที่ดูมาก็สวยเกือบสวยทุกตัว
สวย ตัวนี้น่ารักมีกระเป๋า
ส่วนใหญ่จะเป็นทรงสุภาพแนววินเทจอย่างเงี้ยได้นะคะแฟชั่นแบบยาวอย่างเงี้ยก็ได้นะนี่ตัวนี้ป้ายห้อยอีกแล้วงานใหม่มาก
ใช่ค่ะอันนี้ป้ายห้อยเลย อันนี้อะไรอ่ะ
ของจริงสีจะเข้มกว่าในคลิปนะคะคุณลูกค้าขา ตัวนี้ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะงานใหม่มากเลยค่ะงานสะอาด
งานรวมกระโปรงนะคะ
งานสะอาด
รหัส87
87นะคะ ตัวนี้รหัส FJ87 นะคะ ใครที่เหมือนอยากลองงานกระโปรงนะ อยากลองงานกระโปรง อยากเปิดงานกระโปรงนะคะ แนะนำเป็นป้าย FJ ตัวนี้เลยนะคะ 87 นะ รับรองว่าลูกค้าไม่ผิดหวังทำกำไรได้แน่นอนนะคะ
นี้ลูกไม้
อุ้ยลูกไม้ตัวนี้สวยมากต้องขอดูใกล้ๆเลยนี่ ลูกไม้ตัวนี้สวยมากนะคะ ลูกค้างานค่อนข้างที่จะมาแบบว่าสภาพดีเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าดูรีวิวประกอบการตัดสินใจก่อนนะ ตัวนี้เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าลาวนะ ลูกค้าลาวมีบริการจัดส่งนะคะ ที่ประเทศลาวด้วยนะคะ
ป้ายห้อยอีกแล้วตัวนี้วินเทจนะ
ตัวนี้วินเทจป้ายห้อยนะคะ
แย่
ลูกค้างานจะมีงานป้ายห้อยผสมมาด้วยนะคะ แบรนด์ออกมากออกน้อยก็แล้วแต่กระสอบเนาะแต่ก็แบรนด์ก็จะมีมาให้ลุ้นเรื่อยๆนะคะ คุณลูกค้าขา
งานสวยมากนะคะตัวนี้มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายนะ
นี่ขนาดลื้อมาถึงกลางๆจะท้ายๆแล้วนะ งานก็ยังเนี่ยออกสวยออกสวยตลอดนะคะ ลูกค้า ลื้อมาถึงแบบกลางๆและ งานก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ
ลายสก๊อตมีกระดุมหน้านะคะสวยมากตัวนี้
อันนี้ลายแบบบลูเบอร์รี่
ลายยอดฮิตนะคะตารางยอดฮิตนะตัวนี้
มีกระดุม อันนี้เป็นสีขาวนะคะพิมพ์ลายแบบ
ขาวบุ๊ก
ใบไม้สวยมาก
เนี่ยให้ลูกค้าดูว่ามันโละมาจากห้างโละมาจากช็อปที่ญี่ปุ่นจริงๆนะมันไม่ใช่
ให้ดูลายใกล้ๆ
เป็นงานบริจาค
เนี่ย
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูป้ายนะคะตัวนี้นะเนี่ย
ป้าย ติด
ส่วนใหญ่งานจะเป็นงานโละช็อปโละห้างนะคะ ลูกค้า DHC งานโละช็อปโละห้างของญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช่ไม่ค่อยเป็นงานบริจาคนะคะ ลูกนี้นะ ตัวนี้
เนี่ยอยากไป
ป้ายห้อยมาอีกแล้วอ่ะ
ช็อป
ป้ายห้อยก็จะมีมาเรื่อยๆเลยนะคะ จากช็อปนะตัวนี้
อันนี้ป้ายห้อย
งานญี่ปุ่น 12,000 เยน
ด้านนอกด้านใน
ตัวนี้ก็ป้ายห้อยเหมือนกัน ป้ายห้อยทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะลูกค้าขาว่างานตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะโอ้โหสีขาวแบบว่าโยนมาเลยจ้ะรบกวนนิดนึงนะ สีขาวขาวก็ขาวแบบโอโม่มากเลยค่ะ ลูกค้าขาขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบนี้เลยนะคะ
นี่ยัง
ใคร
ราคายังอยู่นะคะ
สนใจจากเหมือนเดิมทักมาได้เลยนะคะ สะดวกทางไหนไปช่องทางนั้นเลยนะจ๊ะ เรามีทีมงานให้บริการอยู่นะจ๊ะ
อรังเวอร์ลูกไม้
ผ้าจะออกเป็นแนวแบบว่า
สาวไซส์ใหญ่ก็ใส่ได้นะ
รวมๆมาเลยนะคะ ลูกไม้ ผ้าคอตตอน ผ้าโพลีนะคะ ผ้าทวิตมีปนมาด้วยนะ ตัวนี้
อันนี้ก็สาวไซส์ใหญ่อีกแล้วนะใส่ได้นะ
คลาสไซส์ปนแบรนด์เลยจ้ะสีเรียบสีพื้นได้หมด แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวแบบว่า ไม่ได้สั้นมากนะคะจะเน้นไปทางยาวเลยเข่าลงมานะสำหรับงานตัวนี้
ตัวนี้สวยอะ ขาหน้าแบบนี้นะคะสวยมาก
เป็นงานยาวเลยเข่านะคะ คุณลูกค้าใส่กำลังสวยกำลังแบบว่าสุภาพเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าไทยจะชอบงานกระโปรงที่แบบยาวลงมาหน่อยนะคะ
ชอบ ใช่ ยาวๆเนาะ
ตัวนี้นะ
อันนี้ผ้ากำมะหยี่
ลองเอาไปเปิดดูเลยค่ะ ลูกค้านะ รับประกันว่าลูกค้าลุมแน่นอน
อันนี้คืออะไร
ลูกค้ารุมซื้อแน่นอนนะคะเพราะว่างานสว่ยมากลูกค้าค่ะ
ใช ลูกค้าลุมซื้อแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ งานสวยมากค่ะ ลูกค้าขา
ผ้าลูกฟูกนะผ้าโพลี
อันนี้เป็นกางเกงแบบกระโปรง
ผ้าคอตตอน
เปิดรีวิวจากกระสอบจริงเลยให้ดูแบบนี้นะนี่ก็จะมีงานเป็นแบบแฟชั่นแบบนี้นะคะ เป็นงานกางเกงกระโปรงนะ
มันเป็นกางเกง
เป็นงานแฟชั่นนะคะ ก็จะมีอะไหล่นะปนมาด้วยนะคะงานปักอะไรอย่างเงี้ย
ลายสวย
ก็จะค้าปนมาให้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าขาเหมาะกับคุณลูกค้าที่ต้องการความหลากหลายนะ แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายนะจ๊ะเอางานตัวนี้ไปลงนะ รับประกันความปังเลยนะคะ งานตัวเนี้ยทุนมาแบบว่า ทุนมาแบบถูกเอาไปทำกำไรได้เยอะเลยคุณลูกค้ารับไปแบบถูกๆนะคะ แล้วเอาไปอัพกำไรได้สบายเลยนะคะ
ตัวหนึ่งขายเป็นร้อยก็ยังได้นะ
ใช่นะคะ ใครถ่ายรูปสวยๆนะคะ ลูกค้าถ่ายรูปสวยๆนะ ก็อัพกำไรได้เลยนะคะสำหรับงานกระโปรงตัวนี้นะคะ ใครสนใจสามารถทักมาสั่งซื้อแล้วก็สอบถามสินค้าได้เลยนะ
ดูสีขาวตัวนี้ลูกค้า
ดูสีขาวตัวนี้สิคะ ดูสิคะ
สวยมากแล้วแบรนด์
นี่ตัวนี้งานป้ายนะคะ งานป้ายญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีป้ายห้อยด้วยนะคะ
โละห้าง ราคายังอยู่อยู่
งานส่วนใหญ่จะเป็นงานพวกว่าโละห้างนะคะ ลูกค้าโละห้างออกจากช็อปอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเกรด A นะ เป็นเกรด A เลยนะคะ ที่ ราคาแบบว่าราคาไม่น่าเชื่อนะคะ
ข้างล่างก็ยังสวยนะคะลูก
เดี๋ยว รายละเอียดนะคะในส่วนของจำนวนตัวประมาณการนะคะ แล้วราคานะคะแอดมินปักไว้ให้ด้านบนคลิปนะ ใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะสำหรับรหัส FJ87 นะคะ รวมกระโปรงนะคะ กระสอบใสFJ
78
78 FJ 78นะคะสำหรับงาน FJ 78นะคะ ลูกค้าค่ะ
87
87
ถูกแล้วนะคะบอกแล้วสวยตะลึงจึ้งมากแม่นะคะ ใครก็หยุดความสวยของงานลูกนี้ไม่ได้นะคะ ถึงกับว่าช็อกกันไปเลยนะคะ ช็อกวงการตัวนี้รหัส FJ 87นะคะ ลูกค้าจ๋าย้ำอีกครั้งนะสำหรับ FJ 87นะคะ งานรวมกระโปรงนะคะ ได้ผ้าดีๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาใครสนใจสามารถทักมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆ ไว้ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ